และนี่ก็คือธี่หยดภาคแรก
ไอผีบ้า มึงทำอะไรน้องกู เฮ้ย
ธี่หยดภาคสอง
มึงทำน้องกู มึงตาย
ธี่หยดสาม
ไอยอด พบเป้าหมายอยู่ที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ยี่สิบสาม องศาฟาเรนไฮต์เป้าหมายหยุดนิ่งไม่ทันระวังตัว อยู่ในระยะหวังผล พร้อมจู่โจม แตกหนึ่ง
ธี่หยดสี่
ตายยากตายเย็นยังวะ
ธี่หยดห้า ธี่หยด ธี่หยดหก ธี่หยด กูยอมแล้วกูไปเกิดใหม่ก็ได้ ภาคหน้าไม่ต้องชวนกูเล่นแล้วนะขอโทษบ้าปะเนี่ย ธี่หยดเจ็ด ธี่หยดแปด
มันจบแล้วไอ้ผี ข้ามีอาคมที่สูงกว่า
เจ้าประเมินอาคมของข้าต่ำไป
ข้าเกลียดเจ้า
ธี่หยดเก้า
อาดาวาเคด
ธี่หยดสิบ
เกิดใหม่ก็เป็นคนดีซะนะ บอลเก่งเกีย
จบบริบูรณ์
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
ตอนนี้
action
ก็ถ่ายเสร็จแล้วครับ กี่โมงนะห้าทุ่มถ่ายไปสามชั่วโมงครับ
นี่ครับ ชุดณเดชน์ ทำไมถึงเปลี่ยนไป ไปดู
ดูแล้วเมื่อกี้
เอา
บอกไปแล้วไง
เออ งั้นก็ไปดู
ไปดูเบื้องหลัง
ถ่ายคลิปผีมันจะไปลบ อุ๊ยหนัก
อะไรวะใส่ยังไงวะเนี่ย
อันนี้ของจริงนะฮะของจริงที่ปลอมแล้วก็พังแล้วหนักมาก
ควงโชว์อะ โอเคก็สั่นเลยจะควงยังไงวะแต่เวลายิงเขาจะแบบป้าง ชึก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  จะทำไม่ได้
ระหว่างรอเดียก็รอพระอาทิตย์ตกให้มืดกว่านี้นะก่อนจะไปถ่าย
เอ้ยเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
ตัดผม
ตัดทำไม
จะได้เป็นณเดชน์ไงคือตอนนี้มันทรงมันมันเท่เกินไป
ณเดชน์เลย
ต้องลดความหล่อตัวเองให้เท่าณเดชน์
แล้วเขา
ใช่คือถ้าไม่ตัดมันจะมันจะหล่อเกินณเดชน์เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวไม่เหมือนณเดชน์เขาหล่อเกิน สงสัยเหรอว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่
ใช่แล้วสงสัยมากเลย
prop จากเกม Helldiver ครับ คนไม่เล่นเกมอาจจะงงๆไอซีนที่มันปาอะไรสักอย่าง มันคือลูกนี้
อ่า
ในเกม แต่ทีนี้เราไม่มีไงเราก็เลยเอาลูกบอลดิสโก้มาทำครับ
กดเลยอ่ะ
งานไว มีความวิ่งวับด้วยนะ
เออเหมือนเหล็กจริงว่ะ
ปาไปนี่ผีเต้นเลยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอายัง
พอแล้ว
มีวิธีการ cover เป็นผี
ขาวไหม ขาว
ขาวครับ
ขาวสัตว์เลยนะ
ขาวเป็นโจ๊กเกอร์เลย
เหมือนอะเหี้ยโจ๊กเกอร์ขำยาก ไม่ได้ โจ๊กเกอร์
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยทาสะดุ้ง
มองบน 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 ลืมตาแล้วมองบน
หน้าโคตรหลอนเลย
มองบนไม่เป็นอ่ะ ต้องเบา
ไหนถกแขนเสื้อได้ถกแขนเสื้อโชว์กล้ามด้วยโชว์กล้ามเฮ้
แต้มต้องเหลือกตาไปข้างบน เพราะว่ามันต้องเห็นตาขาวอย่างเดียว เหลือกตาดำ
มองไม่เป็นต้องทำไง ทำไงวะทำเป็นนะ
มองบนดิมองบน
ทำเป็น มึงยังไม่ขาว มึงยังดำ
ก็มันได้แค่นี้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูไอ้นางทำให้ดูไอ้นางทำให้ดู
ไหน
ขาวมาก ไอ้บอกว่าทำแค่ไง
รู้สึกเหมือนมองไม่เห็นแล้วล่ะ
เดี๋ยวทำตาขาวไปเลย
ไหน
ทำไม่เป็น
ไอ้เราไม่เป็น
ทำไม่ได้กลัว
ไอ้นาง
ไหนไหน
เฮ้ยลองใส่วิกดูไหม
กูทำแล้วเป็นไง
เป็นขาว เออเนี่ย เอ้ยเปลี่ยนบทกันนะ
เออขาวแหละ
ทำตลอดไม่ไหวหรอก
ใส่วิกก็เสร็จแล้ว
เออเหมือนว่ะ
อ่าฮะฮะ
เออได้อยู่นะเนี่ย
ใส่วิกก็เสร็จแล้ว ใส่วิกก็เสร็จแล้ว ใส่วิกก็เสร็จแล้ว
เฮ้ยน่ากลัว
ลองยิ้มแล้วก็เอียงคอนิดนึง
มองมองมาที่กล้องดิ
โอ้ย โอ้ยเหมือนพี่ยอดแต่งพังเลย
เออเหมือน
คุณอะ
เธอเริ่มทำแบบนั้น
ติดนิสัยแล้ว
มันเท่เหรอวะ
อุ้ยเหมือนณเดชน์เลยเนี่ย เห็นปะ
ทำหน้าแบบณเดชน์ จริงๆคือมีมีเขาอยู่แล้วแค่ปัดให้คิ้วเข้มขึ้นนิดนึงก็เหมือนณเดชน์แหละ
ออกไปเลย
คุณตากล้องครับพาไปดู location ที่จะถ่ายวันนี้หน่อยนะ
ได้ดิโอเคครับถึงแล้วเนี่ยโลที่เราจะ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าถ่ายคลิปธี่หยดของ โอแอค ก็คืออยู่ข้างบ้าน
ไกลปะ
โอแอค
ใช่ครับ
แล้ว <laughs> โอ้โห เราควร ขอขอขอยืมสถานที่
ใช่เดี๋ยวเราไหว้กันหน่อย
อันนี้ก็เป็นต้นไม้หลักที่เราใช้นะฮะ เกลียดมึง <laughs> ก็เดี๋ยว ไปขอใช้สถานที่กันนะครับขอไปไหว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา มุมนี้น่าจะไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกัน
องศายี่สิบสาม
นี่มุมอะไรเนี่ย มุมอะไร
ผมเบื้องหลัง
และ action
ยอด ไหนท่าน ยอด พบเป้าหมาย
คลิปนี้มีพระนะฮะเอามาเอามันเป็นพระไล่ผี
อ๋อมามาจากสาธุเหรอ
เออ นี่คือณเดชน์ นกุล
นั่นน่ะณเดชน์ แต่เนี่ยนันดูดเอ้ยต้องดูดกว่านี้เอาอย่างเอาใหม่ไหม
ใช่
นั่นน่ะนันดูด เนี่ยมุกเตรียมไงแต่
เอาไป
นั่นน่ะณเดชน์ จังหวะโคตรมั่วเลย
เอาไปเอาไปมุกมึงดีมั่นใจหน่อยแล้วเอาไป
นั่นน่ะ
เอา
นั่นน่ะ อ่ะอ่ะ นั่นน่ะณเดชน์
อ๋อนี่ณเดชน์เหรอ
แต่เนี่ยนันดูด ไม่ได้วะ